รู้ไหมคะว่าทิวลิปเนี่ยมีกลุ่มไลน์ด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่คนไหนที่อยากเข้ากลุ่มไลน์เชื่อหนูสิ เพื่อมาปรึกษาเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ค้าง โทรศัพท์ช้าความจำเต็ม หรืออัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถเข้ามาปรึกษาทิวลิปและทีมงานได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สมาชิกในกลุ่มไลน์เนี่ยมีเยอะมากๆเลยละค่ะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะคะทิวลิปจะแนบลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ค่ะ สามารถกดเข้ามาได้เลยนะคะ มาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันค่ะ และเมื่อเข้ามาในกลุ่มแล้วนะคะ หน้าตาในกลุ่มก็จะเป็นประมาณนี้เลยพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยสามารถเข้ามาชวนคุยนะคะ ถามไถ่สวัสดีประจำวันนะคะ ทักทายกันกับเพื่อนๆค่ะ หรือถามปัญหาที่อยากจะรู้ได้เลยค่ะ เพราะว่าทิวลิปเนี่ยมีทีมงานเพจเชื่อหนูสิ คอยให้คำปรึกษา แล้วก็คอยตอบคำถามพ่อพ่อแม่แม่อยู่ตลอดเลยละค่ะ นอกจากจะถามเรื่องของปัญหาการใช้งานเทคโนโลยีแล้วนะคะ ยังสามารถชวนคุยเรื่องทั่วไปได้ด้วยนะคะ ทักทายกับเพื่อนๆ ส่งรูปสวัสดีประจำวัน วันนี้วันพระหรือว่าวันนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างตามเทศกาลชวนคุยได้หมดเลยละค่ะ ทีนี้พอเรามีเพื่อนใหม่เราก็จะไม่เหงาแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์กันมาเยอะๆนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ